ถึงแล้ว ไป โอ้ย พอเบต้าหมด เราก็ต้องมานั่งทำของใหม่ครับ วันนี้เรามีเงินมา 110 เหรียญ ไฟเบอร์ 30 เส้น มา เดี๋ยวเราไป craft ทำเชือก แล้วก็ ทำธนู ดูสิมันจะติดไหม เอาเชือกก่อน มา ถ้าไม่ติดก็ต้อง2เส้นครับ ดูสิได้ไหม ปั๊บ ได้แล้ว1ต่อเนื่องเลยดิ ทำเชือก2เส้นไหม ถ้าไม่ติดเราก็เสียเชือกสิวะ ทำอีกเส้นหนึ่งไป ปั๊บ แล้วเราค่อยไปเก็บเงินทำธนู ติดปะ ปั๊บ โอ้ย ติด2เส้นเลย อ่ะ ตอนนี้เรามีเชือก2เส้นแล้วครับ มีไม้ยาว เราต้องหาเงินอีก40เหรียญเพื่อที่มาทำธนู โอเค ไหนดูธนูสิ ธนูต้องใช้ไม้ยาว1เชือก1เงิน50เหรียญ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปทำธนูกันก่อนครับ ไป รอบที่2ครับเพื่อนๆ ครับธนู ก็จะหาตังค์ครบ50เหรียญได้ โคตรยากขอบอก ไม้ยาวเรามี2เชือกเรามี2ต้องการเงินอีก50เหรียญไปครับธนูเอาไว้ล่าสัตว์กัน เสร็จแล้วถ้ามันได้เราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นกันครับ ตอนแรกตอนที่ช่วงเบต้าผมทำไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่า เขาโค้ดเบต้าแล้วไง
พี่ชาย
ให้ตายสิ
อย่างไรวะ
เอาไอ้ตายสิ
โอ้ยใจเย็น
ใจเย็นๆสิ
โอ้ขอโทษขอโทษพี่ชายขอโทษพี่ชาย
เอากระสุนไปเลย
พี่ชายพี่ชาย
ไปดูกัน
โดนฉันจะส่งกระสุนนะ
อ๋อ เรียบร้อย โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้นะครับ คือ ชีวิตติดบาป
ส่งกระสุนมาเฮีย
มันทำอะไรกันวะ
เธอพริบตากลาง ฝ่ามือ
เอ้า นอนหนีกันซะแล้ว
โอ้ โห
ตอนนี้เรามีธนู มีเชือกให้เราเหลือมีด เราลืมมีด เพื่อนๆเราลืมมีด เดี๋ยวดูมีดกัน
เออขอโทษกำลังจัด
50เหรียญ แล้วก็ไปดูลูกธนู ลูกธนู ก้อนหินกับไม้เงิน10เหรียญโอเค
อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วเออเอออย่ากดดัน